สวัสดีครับน้องๆนักเรียนม.4 ทุกๆคนนะครับวันนี้ครูเอจะพานักเรียนทุกคนหรือน้องๆทุกคนเนี่ยครับไปย้อนในวัยเด็กกันนะครับครูเอเชื่อว่าทุกๆคนเนี่ยครับจะต้องเคยฟังนิทานกันมาก่อนแน่ๆ ก็จะเห็นว่านิทานนั้นมีมากมายไปทั่วทุกมุมโลกเลยทีเดียวนะครับซึ่งนิทานที่เราอ่านแล้วก็ฟังต่อๆกันมาเนี่ยครับก็จะมีหลายประเภทไม่ว่าจะเป็นนิทานอีสปนิทานพื้นบ้านนิทานชาดกหรือนิทานชีวิตโอ้โหมีเยอะมากๆเลยนะครับแต่วันนี้ครูเอจะมาเล่านิทานประเภทร้อยแก้วซึ่งมาจากทางอินเดียเลยทีเดียวไกลมากๆเลยนะครับนั่นก็คือนิทาน เวตาลครับผมแต่ในคลิปนี้นะครับก็จะเป็นนิทานเวตาลในเรื่องที่ 6 นั่นเองนะครับเรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้นอยากฟังกันแล้วใช่ไหมครับถ้าหากอยากฟังแล้วไปฟังกันเลย นิทานเวตาลเรื่องที่ 6 เรื่องพราหมณ์เกศวะกับบุตรเขย3คนฉบับพระนิพนธ์ในกรมหมื่นพิทยาลงกรณ์ มีเมืองธรรมสถนตั้งอยู่ในเมืองนี้มีพราหมณ์คนหนึ่งชื่อว่าเกศวะมีบุตรแสนสวยที่ชื่อว่านางมัทุมาลตีซึ่งอยู่ในวัยที่สมควรจะแต่งงานแต่ก็ยังไม่มีคู่ครองสักทีพ่อแม่และพี่ชายมีความทุกข์ใจเรื่องการหาคู่ครองให้เพราะทางโบราณได้กล่าวไว้ว่าลูกผู้หญิงหากอายุสมควรมีคู่แล้วแต่ไม่มีย่อมเป็นเช่นก้อนอุบาทห้อยเหนือหลังคาบ้านเรือนทำให้พ่อพี่ชายต้องดั้นด้นไปตามหาชายหนุ่มมาเป็นคู่ครองของนาง วันหนึ่งพราหมณ์เกศวะออกจากบ้านไปเพื่อตามหาคู่ครองให้บุตรสาวส่วนบุตรชายคนโตก็ไปแสวงหาวิชาความรู้ตามสถานที่ต่างๆเพื่อจะตามหาชายหนุ่มมาให้น้องสาวของตนเองระหว่างที่พราหมณ์เกศวะกับบุตรชายไม่อยู่บ้านนั้นได้มีชายคนหนึ่งมาหาที่บ้านของพราหมณ์นางพราหมณีผู้เป็นภรรยาคิดว่าผู้ชายคนนี้ต้องเป็นคนดีแน่นอนจึงบอกยกลูกสาวให้ ส่วนฝ่ายพราหมณ์เกศวะนั้นไปพบพราหมณ์หนุ่มคนหนึ่งเป็นที่ถูกอกถูกใจมากจึงเอ่ยปากยกลูกสาวให้อีกส่วนบุตรชายคนโตไปพบเพื่อนที่เรียนด้วยกันเห็นว่าเป็นคนดีแล้วก็ขยันจึงเอ่ยปากว่ายกน้องสาวของตนให้เหมือนกันแล้วทั้งสองก็พาชายหนุ่มที่ตนพอใจมาที่บ้านเพื่อให้แต่งงานกับนางมัทุมาลตีชายทั้งสามคนก็ทะเลาะกันเพื่อแย่งชิงเพราะชายทั้งสามคนต่างก็ไม่ยินยอมพากันร้องทุกข์โดยชายคนที่หนึ่งกล่าวว่าข้าพเจ้ามาถึงเรือนก่อนนางจะควรเป็นของข้าพเจ้าส่วนชายคนที่สองก็กล่าวว่าบิดาของนางเป็นผู้เอ่ยยกนางให้แก่ข้าแล้วและบิดาย่อมมีสิทธิ์กว่าใครๆเพราะเป็นหัวหน้าครอบครัวแล้วชายคนที่สามก็กล่าวว่า
พี่ชายของนางซึ่งเป็นเพื่อนรักกับข้าพเจ้าแต่ยกนางให้แก่ข้าพเจ้าเป็นผู้ดูแลต่อไปเพราะเขารู้ดีว่าข้าพเจ้าเป็นคนเช่นไร
ขณะที่ทุกคนกำลังเจรจากันอยู่นั้น มีงูพิษตัวหนึ่งเลื้อยมากัดนางมัทุมาลตี จนถึงแก่ความตาย ทุกคนต่างตกใจและควบคุมสติไม่อยู่ ร้องไห้เอะอะโวยวาย ครั้นพอได้สติจึงรีบวิ่งไปตามหมอ แม่มด และคนที่มีวิชาเรียกพิษงู แต่เมื่อคนเหล่านั้นมาพบศพของนาง ต่างคนก็ส่ายหน้าไปตามๆกัน เพราะไม่สามารถช่วยเหลือได้เลย เมื่อหมอทั้งหลายกลับไปหมดแล้วพราหมณ์เกศวะก็จัดการเผาศพบุตรสาวแล้วกลับบ้านด้วยความเศร้าโศกเสียใจ เราทั้งสามคนหัวอกเดียวกัน ได้ทุกอย่างเดียวกัน ซึ่งเกิดเพราะเหตุเดียวกัน เราจะต้องเที่ยวไปหาความสุขที่อื่น และในการหาความทุกข์ไม่มีทางใดดีกว่าทางที่พระอินทร์ผู้เป็นเจ้าแห่งสวรรค์ได้กล่าวไว้คือ ชายใดไม่เที่ยวเที่ยวไป ทุกแคว้นแดนภัย มิอาจประสบพบสุข ชายใดอยู่เย่าเนาทุกข์ ไม่ด้นสนสุข ก็ชื่อว่าชั่วมัวเมา ฝ่ายชายหนุ่มทั้งสามก็ตกลงกันว่าจะขอท่องเที่ยวไปตามบุญตามกรรมดีกว่า ชายคนที่หนึ่งเก็บกระดูกของนางมัทุมาลตีไปด้วย และถือศีลเว้นบาปใหญ่ ฝ่ายชายคนที่สองนั้นได้นำเอาเถ้าถ่านที่เผาศพของนางไปด้วย มุ่งหน้าเข้าป่าแล้วก็ทำตัวเป็นวานปัตคือการละทิ้งชีวิตทางโลกหลังจากการครองเรือน ส่วนชายคนที่สามได้ไปบวชเป็นโยคีเที่ยวเร่ร่อนไปในที่ต่างๆ วันหนึ่ง โยคีได้ผ่านไปยังบ้านแห่งหนึ่ง ก็แวะเข้าไปเพื่อขออาหาร เมื่อชายเจ้าของบ้านเห็นโยคีมา ก็ออกมาต้อนรับอย่างดี และเชิญเข้าไปเพื่อจะเลี้ยงอาหารในบ้าน ระหว่างที่โยคีกำลังรับประทานอาหารอยู่นั้น ภรรยาเจ้าของบ้านเกรงว่าโยคีจะไม่อิ่มก็ลุกไปจัดอาหารมาให้เพิ่มเติม แต่บุตรผู้เป็นทารกร้องไห้ด้วยเสียงอันดัง มารดาบอกให้หยุดร้องก็ไม่หยุดร้อง มารดาก็รู้สึกขัดใจ จึงจับตัวลูกน้อยโยนเข้าไปในกองไฟ จนทารกน้อยนั้นไม่เป็นเถ้าถ่าน เมื่อโยคีเห็นก็ตกใจแล้วก็ลุกขึ้นจากที่นั่ง เจ้าของบ้านจึงซักถามว่า ท่านโยคีทำไมถึงไม่กินอาหารต่อละท่าน โยคีจึงตอบว่า ข้าไม่อาจจะกินอาหารของคนที่ประพฤติตนเลวเยี่ยงนี้ได้ เมื่อเจ้าของบ้านได้ยิน ดังนั้นจึงยิ้มแล้วก็ลุกขึ้นไปหยิบสมุดเล่มหนึ่งที่ซ่อนไว้อยู่ เป็นตำราสังชีวนีวิทยา คือวิชาชุบคนตายให้คืนชีวิต ชายเจ้าของบ้านทำพิธีชุบลูกของตนเองให้คืนชีวิต ในไม่ช้าทารกน้อยนั้นก็กลับมาร้องไห้จ้าเสียงดังเหมือนเดิม ฝ่ายโยคีเห็นเป็นอัศจรรย์เช่นนั้นก็นึกในใจว่า ถ้าเราได้สมุดตำราเล่มนี้มา เราก็อาจจะนำไปชุบชีวิตนางมัทุมาลตี หญิงอันเป็นที่รักได้ แล้วเราจะได้เลิกประพฤติตนเป็นโยคีเสียที จนเวลาเที่ยงคืนมาถึงทุกคนหลับสนิทกันหมดแล้วโยคีก็ค่อยๆย่องเข้าไปในห้องเจ้าของบ้านแอบขโมยตำราสังชีวนีวิทยาได้แล้วก็หลบหนีออกจากบ้านไปในทันทีเพื่อมุ่งตรงไปยังป่าช้าที่เผาศพนางมัทุมาลตีในระหว่างทางโยคีเผอิญพบชายหนุ่มทั้งสองคนที่เคยหมายปองนางมัทุมาลตีเหมือนกันต่างไต่ถามความเป็นอยู่ที่ผ่านมาโยคีได้เล่าว่า
ข้าพเจ้าได้เรียนวิชาชุบคนตายให้ฟื้นคืนชีวิตได้จากอาจารย์ผู้เก่งกล้า
ชายหนุ่มทั้งสองได้ฟังแล้วก็ดีใจรีบตอบกลับเป็นเสียงเดียวกันว่าถ้าท่านมีวิชาอย่างที่ท่านว่าท่านจงชุบชีวิตนางผู้เป็นที่รักของพวกเราให้คืนชีวิตขึ้นมาเถิดท่านแล้วทั้งสามก็ได้เดินทางไปยังที่เผาศพด้วยกันชายผู้เป็นโยคีก็จัดการทำพิธีด้วยการให้ชายทั้งสองนำกระดูกและเถ้าถ่านของนางมัทุมาลตีมากองรวมกันไว้จึงเริ่มร่ายมนต์คาถาทำให้ท้องฟ้าดูน่ากลัวชายคนที่หนึ่งแล้วก็คนที่สองได้นำกระดูกและเถ้ากระดูกมากองรวมกันในไม่ช้านางมัทุมาลตีก็ฟื้นคืนชีวิตลุกมานั่งร้องไห้ชายทั้งสามจึงพานางไปส่งยังบ้านของนางฝ่ายชายทั้งสามเมื่อนางคืนชีวิตมาแล้วก็เกิดการทะเลาะวิวาทแย่งชิงตัวนางอีกต่างคนก็กล่าวว่าตนควรได้นางเป็นภรรยา
เฮ้ยพวกมึงจะเอายังไงวะนี่ของกูยังไงก็ต้องเป็นของกูอยู่แล้วนางฟื้นคืนชีพมาแล้วเป็นของกูแน่นอน
แล้วชายคนที่หนึ่งก็ได้กล่าวว่า
นางควรจะเป็นภรรยาของข้าพเจ้าเพราะนางคืนชีวิตมาได้เนื่องมาจากกระดูกที่ข้าพเจ้าเก็บรักษาไว้เป็นอย่างดี
แล้วในเสียงของชายคนที่สองก็ได้กล่าวต่อไปอีกว่า
ไม่ได้นางควรจะเป็นภรรยาของข้าสิจึงจะถูกต้องเพราะข้าเป็นคนเก็บเถ้าถ่านของนางต่างหาก
ส่วนชายคนที่สามก็ได้หัวเราะเยาะชายทั้งสองแล้วก็กล่าวว่า
<laughs> ถ้ากระดูกและเถ้าถ่านนั้นไม่ได้มีพิธีและไล่มนตราของข้าแล้วนางก็ฟื้นคืนชีวิตมาได้อย่างไรฉะนั้นนางควรเป็นภรรยาของข้า
แล้วชายทั้งสามคนก็เถียงกันเป็นการใหญ่เพราะไม่มีใครยอมใครจึงพากันไปหาบัณฑิตผู้มีปัญญาปราดเปรื่องให้เป็นผู้ตัดสินแต่ก็ไม่มีบัณฑิตคนไหนสามารถตัดสินปัญหานี้ได้เลยน่าแปลกที่ไม่มีใครนึกถึงพระราชาเพราะมีพระราชาคนหนึ่งสามารถตอบปัญหานี้ได้ ครับผมเป็นอย่างไรกันบ้างครับกับนิทานเวตาลในเรื่องที่6นะครับ มาถึงกิจกรรมคำถามกันบ้างนะครับคำถามนะครับฟังให้ดีนะครับทุกคนครับจากเรื่องราวที่เล่ามาเมื่อกี้เนี่ยนะครับ คิดว่าชายคนใดได้ครอบครองนางมัทุมาลตีครับติ๊กตอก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 ใครเอ่ยใครเอ่ย เฉลย พระราชาได้ตอบคำถามปริศนาของการครอบครองนางมัทุมาลตีชายคนที่สองควรที่จะได้นางมัทุมาลตีเป็นภรรยาเพราะอะไรล่ะครับเพราะว่าชายคนที่หนึ่งนั้นเนี่ยนะครับเก็บกระดูกของนางมัทุมาลตีมารักษาไว้จึงอยู่ในตำแหน่งเสมอลูกก็ไม่ควรได้นางมาเป็นภรรยา ส่วนคนที่ 3 ได้ชุบนางหรือให้ชีวิตแก่นางมัทุมาลตีนะครับจึงอยู่ในตำแหน่งอะไรครับตำแหน่งบิดา ไม่ควรได้นางมาเป็นภรรยาเช่นกันนะครับส่วนชายคนที่ 2 คนนี้เนี่ยนะครับได้เก็บไว้เพียงแค่เถ้าถ่าน จึงควรแก่ตำแหน่งสามีของนางมากที่สุดเลยนะครับโอเคครับผมก็จบลงแล้วนะครับสำหรับเรื่องราวในเรื่องของนิทานเวตาลในเรื่องที่ 6 นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับขอลาไปก่อนสวัสดีครับ